ณ ป่าดึกดำบรรพ์อันเขียวครึ้ม ที่ซึ่งต้นไม้น้อยใหญ่แข่งกันชูยอดเสียดฟ้า แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาเพียงรำไร ทำให้พื้นป่าเต็มไปด้วยเงาและเสียงกระซิบของใบไม้ที่ถูกลมพัด เสียงร้องของสัตว์นานาชนิดดังก้องกังวานไปทั่ว เสียงนกร้อง เสียงแมลง และเสียงคำรามลึกๆ ที่แฝงไว้ซึ่งความลึกลับ ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์นั้น มีต้นไม้สูงตระหง่านต้นหนึ่ง ยอดของมันสูงเสียดเมฆ รากของมันหยั่งลึกลงไปในดิน ราวกับเส้นเลือดใหญ่ บนกิ่งก้านที่แข็งแรง มีรังนกเล็กๆรังหนึ่ง ถักทอจากกิ่งไม้เล็กๆและใบหญ้าแห้ง ภายในรังอันอบอุ่นนั้น มีไข่น้อยสีขาวนวลใบหนึ่งนอนสงบนิ่ง รอคอยเวลาที่จะฟักตัวออกมาสู่โลกกว้าง วันหนึ่ง ความเงียบสงบของป่าถูกทำลายด้วยเสียงดังสนั่น กึกกึกโครม เสียงเหมือนมีอะไรขนาดใหญ่ชนเข้ากับต้นไม้ ดังก้องมาจากใต้ร่มเงา ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปรากฏร่างของไดโนเสาร์ตัวโตมหึมา สีเทาเข้ม ผิวหนังเป็นเกล็ดหนา ดวงตาสีเหลืองอำพันฉายแววความดุร้าย มันคือโกโรคาชาโรดอนโตสรัส นักล่าผู้หิวโหย ที่ขึ้นชื่อเรื่องความตะกละตะกลาม และไข่นกคือของว่างสุดโปรดของมัน โกโร่เงยหน้าขึ้นมองไปยังยอดไม้สูง เมื่อสายตาของมันปะทะเข้ากับรังนกน้อยที่ซ่อนอยู่บนนั้น ดวงตาของมันก็เป็นประกายด้วยความอยาก ฮิว ไข่น่ากินจัง เปลือกคงจะกรุบกรุบกรอบ เนื้อในคงจะนุ่มละมุนลิ้น เดี๋ยวข้าจะปีนขึ้นไปกินให้หมดเลย โกโร่คำรามในลำคอ พลางใช้หางใหญ่โตฟาดเข้ากับลำต้นไม้ จึง เสียงดังสนั่นอีกครั้ง มันเริ่มออกแรงปีนป่ายขึ้นไปตามลำต้นที่ครุขระอย่างช้าๆ เล็บเท้าอันแหลมคมของมันจิกเข้าไปในเปลือกไม้ สร้างรอยขีดข่วนลึก ไข่น้อยในรังรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน มันสั่นกลัวตัวน้อยๆ ภาวนาให้ไม่มีใครมาพบมัน แต่แล้ว ทันใดนั้นเอง เสียงแทรก ดังขึ้นจากพุ่มไม้หนาทึบ ที่อยู่ไม่ไกลจากต้นไม้ใหญ่ เงาร่างเล็กเพรียว แต่คล่องแคล่วพุ่งตัวออกมาอย่างรวดเร็ว มันคือเร็กแรปเตอร์หนุ่มตัวเล็ก ขนสีน้ำตาลลายจุดดำ ดวงตากลมโตฉายแววความมุ่งมั่น แม้ตัวจะเล็กกว่าโกโร่หลายเท่า แต่หัวใจของมันกลับกล้าหาญเกินตัว เร็กกระโดดขึ้นไปบนกิ่งไม้เตี้ยๆใกล้กับโคนต้นไม้ใหญ่ จ้องมองโกโร่ที่กำลังปีนขึ้นไปด้วยสายตาที่ไม่ยอมแพ้ เร็กตะโกนเสียงแหลมก้องกังวาน หยุดนะโกโร่ ไข่นกนั่นไม่ใช่ของเจ้าสักหน่อย เจ้าไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับมัน โกโร่ได้ยินเสียงเล็กๆ ก็ชะงักการปีนป่าย หันมามองแรปเตอร์ตัวจ้อยด้วยความขบขัน ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเจ้าตัวจิ๋วจะทำอะไรข้าได้ เจ้ามันก็แค่แมลงตัวหนึ่งที่ข้าสามารถเหยียบให้แบนได้ด้วยเท้าเดียว โกโร่หัวเราะ เสียง ดังลั่นป่า เร็กไม่หวาดห่วงต่อคำขู่ของไดโนเสาร์ยักษ์ เขากระโดดจากกิ่งหนึ่งไปยังอีกกิ่งหนึ่ง วิ่งวนรอบลำต้นไม้ใหญ่ด้วยความว่องไว ราวกับสายลมที่พัดผ่าน จากนั้น เขาก็ใช้เท้าเขี่ยก้อนหินเล็กๆที่อยู่บนกิ่งไม้ ปาใส่หน้าของโกโร่อย่างแม่นยำ เพลง หินก้อนเล็กกระทบเข้ากับจมูกของโกโร่ ทำให้มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด โอ้ย เจ้าหนูแสบ โกโร่คำรามด้วยความโมโห หันความสนใจมาที่แรปเตอร์ตัวจิ๋ว เร็กเห็นดังนั้น ก็รีบร้องล่อให้โกโร่วิ่งตาม เฮ้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ แต่ขี้โมโห ถ้าแน่จริง มาจับข้าก่อนสิ เร็กร้องท้าทาย พลางกระโดดลงจากต้นไม้ วิ่งนำหน้าโกโร่ไปอย่างรวดเร็ว โกโร่โมโหจนควันออกหู มันทิ้งความสนใจจากรังนก หันมาวิ่งไล่ตามเร็กอย่างบ้าคลั่ง เท้าใหญ่ย่ำลงบนพื้นดินดังสนั่นป่า เร็กนำหน้าโกโร่ไปทางหน้าผาสูงชันที่อยู่ไม่ไกลนะ เขารู้จักเส้นทางในป่าแห่งนี้ดีกว่าไดโนเสาร์ร่างยักษ์ เมื่อถึงขอบหน้าผา เร็กกระโดดข้ามไปยังอีกฝั่งอย่างคล่องแคล่ว ปล่อยให้โกโร่วิ่งตามมาด้วยความเร็ว โกโร่ไม่ทันระวัง ด้วยความโมโหและสายตาที่จ้องมองแต่แรปเตอร์ตัวจิ๋ว เท้าของมันพลาดเหยียบเข้ากับดินที่อ่อนยุบ แล้ว โครม ร่างใหญ่โตของมันก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำโคลนขนาดใหญ่ที่อยู่ก้นหน้าผาอย่างจัง เสียงโคลนกระเซ็นดังไปทั่วบริเวณ โกโร่พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อโคลนเหนียวหนืด แต่ยิ่งดิ้น ร่างของมันก็ยิ่งจมลึกลงไป เร็กยืนหอบเหนื่อยอยู่บนขอบหน้าผาอีกด้าน มองกลับไปยังต้นไม้ใหญ่ ไข่น้อยยังคงอยู่ในรังอย่างปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆ ไม่นานนัก นกแม่ตัวใหญ่ ขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมใส ก็บินกลับมาที่รังของมัน เมื่อเห็นไข่ของตัวเองยังอยู่ดี และเห็นแรปเตอร์ตัวเล็กยืนอยู่ไม่ไกล เธอจึงบินวนรอบเร็กด้วยความขอบคุณ พลางส่งเสียงร้องที่อ่อนโยน ขอบใจนะเจ้าหนุ่มแรปเตอร์ เจ้าช่างกล้าหาญและมีน้ำใจยิ่งนัก เจ้าช่วยชีวิตลูกน้อยของข้าไว้ เร็กเงยหน้ามองนกแม่ ยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ ไม่เป็นไรครับท่านนกแม่ แค่ไข่ใบเดียว อาจดูเล็กน้อยสำหรับใครบางคน แต่สำหรับครอบครัวแล้ว มันคือทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่นั้นมาเร็กก็กลายเป็นฮีโร่ตัวน้อยในป่าใหญ่ สัตว์น้อยใหญ่ต่างชื่นชมในความกล้าหาญและสติปัญญาของมัน ส่วนโกโร่ไดโนเสาร์จอมตะกละ ก็ติดอยู่ในบ่อโคลนอยู่นานกว่าจะมีใครมาช่วยขึ้นไปได้ และหลังจากนั้นมันก็ไม่กล้ามายุ่มย่ามแถวต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นอีกเลย และไข่น้อยในรังก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแม่นกอย่างดี จนในที่สุด มันก็ฟักออกมาเป็นนกลูกน้อยที่แข็งแรง ขนปุยสีเหลืองสดใส มันเรียนรู้ที่จะบิน หัดกระพือปีก และในที่สุดก็โบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างอิสระเสรี สร้างความสุขให้กับแม่นกและเพื่อนๆในป่าใหญ่ เรื่องราวของแรปเตอร์ตัวจิ๋วผู้กล้าหาญและนกน้อยผู้โชคดี ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในป่าดึกดำบรรพ์แห่งนั้น